ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ มีของสวยงามฝากทุกเช้าทุกวันเลยค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปไหมตอนนี้เป็นคลิปฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ โดดเด่นมากค่ะ สวยสลวยนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ180 บาทค่ะ ค่ะเทแล้วค่ะเทค่ะ เททุกวันนะคะ เททุกวันโปรเททุกวันนะคะ ค่ะเป็นสีกลีบบัวนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะ คนไหนตัวอ้วนค่ะ คนไหนตัวอ้วนนะคะ ไม่ต้องพับไม่ต้องไปนี่นะคะ ค่ะ คนไหนตัวจ่อย คุณแม่จะบอกวิธีนะคะ ตัวจ่อยนะคะ ค่ะ นี่คนไหนตัวจ่อยเนี่ยค่ะ คนตัวค่ะจะหมุนเข้าแบบนี้พับลงแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พับลงแบบนี้เลยค่ะ พับอ้อมอ้อมไปมันก็อยู่นะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวค่ะ ถ้าคนไหนตัวจอย ถ้าผ้าป้ายมาจากขวามาซ้าย ให้พับด้านซ้ายวงเข้าวนในอย่างนี้ค่ะ พับเข้าวนในแบบนี้นะคะ ค่ะ พับเข้าในแล้วก็ผืนผ้ามันจะแคบค่ะ ค่ะ แล้วก็ม้วนลง ถ้าคนไหน จากซ้ายไปขวาก็ม้วนพับด้านขวาลงแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าข้างในนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาเข็มปักลงค่ะ นี่ค่ะ มันก็ง่ายค่ะ วงมันก็แคบเข้าค่ะ แล้วก็ตัวจอยก็ใส่ได้ค่ะ ไม่ต้องไปหมุนรอบตัวแบบนี้นะคะ ท่านเห็นเราจะหมุนรอบตัวค่ะ มันเดินยากค่ะ มันพันขาไว้ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องไปทำแบบนั้นค่ะ คุณแม่บอกเหมือนที่คุณแม่สาธิตให้ดูนะคะ พับเข้าวงในค่ะ ค่ะ พับเข้าวงในนะคะ ค่ะ พับเข้าวงในค่ะ ราคาอยู่ที่180 บาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะ สีกลีบบัวนะคะ ค่ะ สีฟ้าค่ะ มีอยู่20 ผืนพอดีค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สีฟ้าค่ะ เป็นฟ้าวันแม่ค่ะ สวยโดดเด่นค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ180 บาทค่ะ เทแล้วค่ะ เทกระจาดแล้วค่ะ เททุกวันราคานี้ค่ะ ค่ะ ราคา180 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดไม่โดดเด่นบอกคุณแม่มานะคะคุณแม่จะแก้ไขค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะคุณแม่รู้แต่ ลุยงานเลยนะคะแต่คุณแม่ปรับแสงสีไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็มีเสียงแทรกซ้อนทุกเช้านะคะเพราะว่าบ้านของคุณแม่อยู่ใกล้ถนนค่ะแล้วก็ เขาขายของวิ่งขายของตอนเช้าก็มีเสียงแทรกซ้อนเข้านะคะขออภัยทุกท่านที่ชมคุณแม่ดูคุณแม่ดูบางท่านก็บอกว่าคุณแม่ขายแตงโมด้วยเหรอ <laughs> คุณแม่ขายแต่ผ้าสิ้นค่ะ
ขายแตงโมขายกระเทียมขายหอมแดงขายพริกแห้งมา
ค่ะเข้าไปก่อนค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นสีแดงค่ะแดงผืนนี้ค่ะเป็นแดงคลั่งนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะใส่ออกงานก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นงานบุญก็สวยงามค่ะใส่ออกงานใดก็โดดเด่นงานนั้นค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะวันนี้วันที่16นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะมีเงินหมื่นเงินแสนทุกท่านค่ะวันที่16นะคะ ค่ะท่านซื้อตัวไหนก็ขอให้ท่านถูกนะคะ ค่ะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะทุกท่านนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,180 บาทค่ะไม่ถึงพันนะคะคุณยายอย่าเออเร่อ ค่ะนี่ค่ะเป็นสีชมพูนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีชมพูนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลูกสาวของคุณแม่เนี่ยนะคะ คุณแม่มีนะคะที่เขายืนอยู่เนี่ยค่ะคุณแม่มีค่ะเป็นชุดแสกชุดเดทค่ะ ค่ะนี่ก็สีแดงนะคะ ค่ะแดงค่ะแดงเลือดนกค่ะผืนนี้แดงเลือดนกค่ะ ค่ะรหัส9ค่ะแดงเลือดนกนะคะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะยินแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะคุณแม่มีทางช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะ คุณแม่ไม่ได้มีหลายเพจนะคะมีเพจเดียวช่อง YouTube ค่ะของคุณแม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่180 บาทเทแล้วค่ะเทกระจาดแล้วค่ะ ค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยชมพูหมายเลข11ชมพูนะคะ สวยโดดเด่นมากค่ะ180 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ180 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ180 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้นะคะ180 บาทค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองทองค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ ค่ะ สนใจก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ คุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะ คุณแม่แจ้งให้ท่านทราบทุกท่านนะคะ ค่ะ ท่านอยากให้ท่าน add ไลน์ค่ะ add ไลน์แล้วก็คุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะ เพราะว่าถ้า ทักมานี่ค่ะ เราไม่เห็นภาพว่าเราจัดแบบไหนให้ค่ะ เราอยากเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่าย ตรงปกกันทั้งสองฝ่ายก็ ค่ะ เราก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะ ท่านก็โอนเงินเข้าส่งของค่ะ ส่งทุกวันทั่วไทยนะคะ คุณแม่ไม่ได้ส่งฟรีนะคะ เพราะว่าคุณแม่มีรับค่าส่งอีกค่าส่งก็ไม่แพงนะคะ ค่าส่งก็ ท่านเอาเยอะก็ไม่แพงไม่ถึง100ค่ะ แต่ค่าส่งก็ไม่แพงนะคะ ค่ะ ค่าส่งเอาผืนเดียวก็40 บาทค่ะ ค่าส่งของคุณแม่นะคะ ค่ะ ไม่แพงค่ะ บอกค่าส่งไปด้วยแล้วค่ะ ค่ะ บางท่านถามมาก็กลัวแต่ค่าส่งแพงไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านวันนี้ขอให้ท่านซื้อหวยก็ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะคะ วันที่16นะคะ ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ